หลายครั้งที่คนเราเวลามีความเครียดอาจจะตามมาด้วยอารมณ์ซึมเศร้า เบื่อหน่ายท้อแท้ และสุดท้ายเลยก็อาจจะถึงกับคิดสั้นฆ่าตัวตายนะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ตั้งแต่มีความเครียดจนกระทั่งถึงเกิดความคิดฆ่าตัวตายนั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เกิดแบบปัจจุบันทันด่วนครับ มักจะมีอะไรที่นำมาล่วงหน้า เช่น อาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะมีเรื่องที่คาราคาซัง ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ในระยะเวลาอันสั้น จนกระทั่งเกิดภาวะที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ น้ำหนักตัวลด จนกระทั่งอารมณ์ท้อแท้เบื่อหน่าย แล้วก็ไม่มีความสุขในการทำงาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ตามมาด้วยสุดท้ายเลยก็คือการรู้สึกที่ว่าตนเองนั้นไม่สามารถจะเอาตัวรอดจากปัญหานั้นได้ แก้ไขปัญหาต่อไปไม่ได้ ก็เลยเกิดความที่ว่ามีความคิดสั้นฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนะครับ ในคนที่มีความคิดสั้นฆ่าตัวตายนั้นนอกเหนือจากจะมีความคิดแบบนี้แล้ว สิ่งต่างๆที่อาจจะสังเกตได้ก็คือ อาจจะมีอาการทางร่างกายร่วมด้วย เช่น ทานอาหารไม่ได้ เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลด บางคนอาจจะมีอาการนอนไม่หลับนะครับ โดยเฉพาะยิ่งบางคนจะหลับๆตื่นๆ ฝันเยอะ แล้วก็มีหลายรายครับที่นอนหลับในตอนแรกได้ แต่ว่าตื่นเร็ว อาจจะตื่นที่2ที่3แล้วก็ไม่สามารถจะหลับต่อได้อีก สิ่งเหล่านี้นั้นร่วมไปกับอาการทางอารมณ์ก็ทำให้สถานการณ์นั้นมันแย่ลงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะสังเกตด้วยตนเองได้ มีปัจจัยอยู่หลายประการนะครับที่ทำให้คนเราเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตาย ปัจจัยอันดับที่1เลยก็คือปัจจัยในเรื่องของระบบร่างกายหรือไบโอโลจีหรือว่าชีววิทยา อาจจะหมายถึงพันธุกรรมหรือว่าเรื่องของสภาพร่างกายของเราเอง ซึ่งมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าขึ้นนะครับ ปัจจัยที่2ที่เราสามารถจะสังเกตได้ และก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีความเครียดสูง อาจจะเป็นเรื่องของการกดดันในเรื่องของการทำงานและเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ปัจจัยต่อมาเป็นเรื่องของปัจจัยในเชิงของสังคม สังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนฝูงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นจะเป็นปัจจัยทั้งบวกและลบก็หมายความว่าถ้าสังคมดีก็จะเป็นเหมือนกับ protective factor ก็คือปัจจัยที่ป้องกันครับ ไม่ให้อารมณ์มันท้อแท้ซึมเศร้า แต่ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปก็จะเกิดภาวะเสี่ยง ก็คือถ้าสังคมไม่ค่อยมีสภาพแวดล้อมก็กดดัน มันก็จะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่าย แล้วก็อาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าและฆ่าตัวตายง่ายขึ้นครับ